ลองฟังเสียงของเขากัน
月夜の晩、気持ちがいいね。俺様は上機嫌だぜ。美人ちゃん、いいね。
สวัสดีครับพบกับผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์คิบะนะครับแต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเข็มขัดเส้นนี้เป็นเข็มขัดมือสองนะครับและผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับและอะไรนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อมือสองอยู่นะครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของตัวคีแบตกันก่อนนะครับก็เป็นค้างคาวเนาะ ตรงนี้ปีกสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดปากเขาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดทางก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มกดนะด้านในเพื่อใส่นกหวีดตรงนี้นะ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นดวงตานะค่อนข้างมีรอยใช้ได้นะอันนี้ผมได้มานะครับ ได้มานานมากแล้วแต่ว่าผมไม่มีโอกาสรีวิวเลยเป็นเส้นแรกๆเลยนะที่ผม เริ่มเก็บนะครับตัวนี้โอเคอ่ะมาดู ฝาฐานกันนิดนึง กดยากนิดนึง โอเค เปิดยากนะครับผมไม่ได้เปิดแล้วกันอ่ะผลิตปี 2008 นะครับ โอเคใส่ฐานก็ด้านใน2ก้อนนะ ผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้วไม่ได้เปิดมานานแล้วน่าจะ2ก้อนแหละ 2A 3A 2ก้อนนะครับเพราะช่องมันค่อนข้างเล็กนะ ครับผม ก็ ตรงนี้เป็นที่เกี่ยวนะครับไว้เกี่ยวกับเข็มขัดประมาณนี้นะ ชึบ ก็ สามารถปลดล็อกได้โดยดึงตัวนี้นะ ประมาณนี้ ครับผม รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มกดมีตรงไหนบ้างก็เฉพาะตรงนี้อย่างเดียวนะกับด้านในเนี่ยถ้าเราจะแฮกเสียงนะ แต่ผมจะไม่แฮกนะ โอเค แล้วก็สายนะครับอันนี้เส้นที่ผมใส่นี้เป็นสายโมนะเพราะว่าสายเดิมผมจะเก็บไว้นะครับผมไม่ค่อยใส่กลัวมันหักนะ ก็สายโมมันเล่นได้แล้วก็เวลาไปวางโชว์มันจะไม่ค่อยหักนะครับถ้า เราเอาสายแบบนี้ไปวางโชว์หักครับแน่นอนเลย เพื่อนๆต้อง ถ้ามันหักมันค่อนข้างจะ เสียดายนะเดิมๆแล้วมันหายากด้วยโอเคผมก็ถอดเก็บไว้ในกล่องยาวๆเลย โอเคครับงั้น สายเดิมมันผมเก็บก่อนแล้วกันอ่ะให้ดูลวดลายนิดนึงมันก็เป็นเหมือนลายโซ่นะ ทั้งสองเส้นเหมือนกันนะครับ โอเคครับที่ล็อกหลังก็ แบบนี้โอเค งั้นมาดูในส่วนของนกหวีดกันนะครับนกหวีดก็มีทั้งหมด6อันนะครบๆเลยฝั่งนี้ก็เป็นร่างฟอร์มต่างๆของเขานะ ก็ฝั่งนี้ก็ใช้อัปเกรดพลังเป็นสเกล ประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ ก็เป็นลวดลายนะครับไม่ได้ลงสีนะ ด้านหลัง ก็เป็นรูป คีแบตนะครับ แล้วก็ผมมีนกหวีดพิเศษอยู่ตัวหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าในเรื่องเขาใช้หรือเปล่านะซึ่งผมยังไม่เคยดูเลยนะ แต่ผมชอบอุปกรณ์แปลงร่างเขาแค่นั้นเดี๋ยวไล่ดู ย้อนหลังเอาละกันโอเคครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปติดตั้งและแปลงร่างกันดีกว่าติดตั้งแล้วลักษณะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงคีย์แบตกันก่อนนะครับ
俺様は上機嫌だぜ。
เวลาเปิดมันจะมี2โหมดนะครับ มันจะ สุ่มนะครับ อันนี้
今忙しいんだ。
มีไฟสีเขียวกับสีแดงนะครับ
俺様は上機嫌だぜ。
โอเค
今忙しいんだ。
ก็ประมาณนี้นะฟังเขาพูดหน่อยนะเขาพูดเยอะเลยแหละ
嫌だね。
กด3ครั้งนะครับเสียงเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเขาจะสุ่มเหมือนกันนะครับ
嫌だね。嫌だね。俺様はご機嫌斜めだぜ。かませろ。嫌いだ。口が寂しい。
ค้างค้างค้างกดแรงนะครับ
今忙しいんだ。嫌だね。
ถ้ากดแรงนะครับมันจะค้างนะครับประมาณนี้ดันเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ค้างไว้นะครับโอเค
何度言ったらわかるんだ。今忙しいんだ。
ผมไม่รู้เลยนะเขาพูดว่าอะไรนะถ้าเพื่อนๆรู้ก็บอกกันบ้างก็ดีนะครับ
嫌だね。起こすんじゃねえ。かませろ。かませろ。かませろ。嫌いだ嫌いだ。
โอเค
俺様はご機嫌斜めだぜ。昼間から起こすんじゃねえ。俺様はご機嫌斜めだぜ。
บ่นไปเรื่อย
寂しい。口が寂しい。
โอเคครับก็ประมาณนี้นะน่าจะมีอีกแหละ โอเคงั้นเวลาเราแปลงร่างนะครับก็
何度言ったらわかるんだ。昼間から起こすんじゃねえ。
กดตรงนี้นะครับ ก็เป็นเสียงโหมด standby นะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ
俺様は上機嫌だぜ。
ก็เอาไปเสียบได้เลยชึบ ประมาณนี้นะครับก็แปลงร่างแล้วนะครับลองมาใช้ นกหวีดกันนะครับตัวแรกนะครับ สีแดง ครับ อีกครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปเลย ครับ ก็ฝั่งนี้นะครับเป็นร่างฟอร์มต่างๆของเขานะครับ โอเคครับเมื่อเขาเรียกวิญญาณมาแล้วก็มาเข้าฟอร์มเขานะครับก็ตัวนี้ กดใช้สเกลพลังนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะอีกครั้งนะครับ ครับผม ต่อไปนะครับ ร่างสีเขียว ครับ ใช้สเกลพลังนะครับ ครับผมใช้สเกลพลังครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาเนาะถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้ก็เป็นยักษ์เนาะ โอเคครับก็อีกครั้งครับ ใช้สเกลพลังครับ โอเคงั้นเดี๋ยวอีกรอบนึงผมจะอธิบายนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็ไว้ปลดโซ่พันธนาการของเขานะครับ เสียบเข้าไปนะครับในร่องนี้นะครับแล้วก็กดลงมาเลย ใช้มือ2นิ้วก็ได้ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นปราสาทนะครับเรียกมารู้สึกว่าจะกินวิญญาณของเขานะครับกินวิญญาณพวกแฟงไกอาที่โดนจัดการแล้ว โอเคครับ ก็ตัวนี้รู้สึกว่าอัปเกรดมอไซค์นะ ให้มีความเร็วความแรงกว่าเดิม ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับนกหวีดฝั่งนี้ก็ด้านขวานี้ก็ อีกครั้งนึงแล้วกัน อันนี้ก็เป็นฟอร์มแรกของเขานะครับฟอร์มต่างๆนะครับ ครับ ฟอร์มต่อไปนะ ไฟสวยนะครับอันนี้สีเขียวนะครับ ใช้สเกลพลังครับ ครับ ต่อไปนะครับ วิธีเล่นก็เสียบแล้วก็กดตรงนี้นะครับ เสียบแล้วก็กดลงแล้วก็ถ้าอยากจะใช้สเกลพลังก็กดตรงนี้นะครับฝั่งไหนก็ได้ ได้หมดเลยเสียงเดียวกัน ครับมานกหวีดตัวนี้นะนกหวีดตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า ในซีรีส์มีหรือเปล่าเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูนะ โอเคครับลองฟังเสียงของเขากัน
月夜の晩、気持ちがいいね。俺様は上機嫌だぜ。美人ちゃん、いいね。すっげー、かませろ。月夜の晩、気持ちがいいね。俺様は上機嫌だぜ。美人ちゃん、いいね。すっげー、かませろ。
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้ากดตรงนี้ล่ะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อีกครั้งนะครับ
月夜の晩、気持ちがいいね。俺様は上機嫌だぜ。美人ちゃん、いいね。すっげー、かませろ。
โอเคครับ ลูกเล่นก็ประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางของเขากันนะครับ ครับผมก็มาพูดคุยถึงราคากลางกันนะครับ ราคากลางอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ก็อาจจะสูงกว่านี้ไปอีกนะครับ เพราะว่ามันเริ่มหายากแล้วเนาะ แต่เมื่อช่วงสักประมาณไม่ถึงปีนะประมาณปีนึงอะช่วงนั้นอยู่ประมาณเส้นหนึ่ง600 700 บาทนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มหายากแล้ว คนค่อนข้างหากันเยอะ ยิ่งนกหวีดเนี่ยแพงแพงมากนกหวีดนะครับ ครับผมก็ส่วนอะไหล่นะ พวกนกหวีดอย่างนี้แล้วกัน ชุดหนึ่งก็ประมาณ 350 นะ ซ้ายขวา ถ้าขายยกชุดบางครั้งได้ราคาอาจจะถูกหน่อย เพื่อนๆได้ราคาดีก็อาจจะแค่ 600 นะครับ แต่ส่วนมากขายกันถ้าชุดแบบนี้ก็ 350 นะครับ สาย 2ถึง300 นะครับ ถ้าเป็นแยกเป็นอะไหล่แพงมาก ล็อกหลัง ผมเคยเห็นขาย 200 นะ มีคนซื้อด้วย ล็อกหลังตัวเดียวครับผม ฐานตรงนี้ก็ประมาณ 100 บาทนะครับ ตัวคีย์แบตก็ประมาณ 350ถึง400 นะครับ สภาพดีๆนะ ถ้าเหมือนของผมน่าจะไม่ถึงนะ ของผมน่าจะได้สัก 300 250 ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเหมือนว่า 300 400เนี่ยแบบสวยๆเลยนะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อยกเส้นได้ก็น่าจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเขาแถมมา ผมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าในซีรีส์นะ ยังไงก็เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ ผมไม่เคยดู โอเคครับ งั้นวันนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อมือสองไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคยครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ